วรรณคดีลำนำป.6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 สมุดมิตรภาพสรุปเนื้อหาโรงเรียนใกล้จะปิดเทอมแล้วดอกทองกวาวสีแสดสดบานสะพรั่งเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าฤดูหนาวกำลังจะจากไปและฤดูร้อนก็จะเข้ามาแทนที่ ปีนี้ชาลีและเพื่อนๆก็สำเร็จการศึกษาชั้นป. 0.6 แล้วเขารู้สึกใจหายที่จะต้องจากคุณครูเพื่อนๆและน้องๆไปยิ่งคิดถึงว่าจะต้องจากเพื่อนๆในชมรมคนรักวรรณคดีด้วยแล้วก็ยิ่งใจหายมากขึ้นไปอีก เมื่อวานมะปรางกับเพื่อนๆในชมรมเอาสมุด friendship มาให้เซ็นมะปรางเรียกสมุดเล่มเล็กน่ารักของเธอว่าสมุดมิตรภาพเธอมีเหตุผลว่าไม่อยากใช้คำทับศัพท์เพราะสามารถหาคำไทยที่มีความหมายคล้ายกันมาใช้แทนได้คุณครูเคยบอกว่าภาษาไทยอุดมด้วยถ้อยคำเราสามารถสร้างคำใหม่ๆใช้แทนคำที่มาจากภาษาต่างประเทศได้เพราะหากเราไม่คิดคำไทยขึ้นมาใช้เองแล้ววันข้างหน้าภาษาต่างประเทศก็จะเข้ามาอยู่ในภาษาไทยของเราเต็มไปหมดชาลีเย้ามะปรางว่าเธอพูดเหมือนครูสอนภาษาไทยเลยมะปรางบอกว่าเธอเคยฝันว่าโตขึ้นเธอจะไปเรียนต่อด้านภาษาและวรรณคดีไทยและจะกลับมาเป็นครูภาษาไทยเพราะชาลีและผมแกละนั่นแหละที่ทำให้เธอชอบอ่านวรรณคดีไทยการร่วมทำกิจกรรมในชมรมคนรักวรรณคดีก็ทำให้เธอได้พบกับสิ่งที่ดีๆสมุดมิตรภาพของมะปรางทำจากกระดาษสาเนื้อดีปกแข็งเย็บด้วยด้ายสีขาวหน้าปกมีรูปวาดลายเส้นเป็นรูปเด็กชายผมแกละกับเด็กหญิงผมเปียหน้าตาน่ารักสาหร่ายบอกว่าดูเป็นไทยอย่างที่สุดพอเปิดหน้าแรกก็เป็นบทร้อยกรองขนาดนั้นเป็นบทเทินดอกไม้เพลงพื้นบ้านภาคใต้ชื่อเจ้าดวงมาลาคัดด้วยลายมือบรรจงของมะปรางเองแถมวาดดอกพุทธรักษาสีเหลือช่อเล็กๆประดับไว้ด้วยมะปรางเคยบอกกับชาลีว่าเธอชอบดอกพุทธรักษามากทุกวันพระเธอจะเก็บเดอพุทธรักษาให้ยายไปไหว้พระคนไทยที่เป็นชาวพุทธมักจะขอพรให้พระปกปักรักษาชื่อพุทธรักษาจึงเป็นชื่อดอกไม้ที่ไพเราะเป็นมงคลและมีความหมายลึกซึ้งสำหรับชาวพุทธมากชาลีเปิดสมุดมิตรภาพของมะปรางทีละหน้าอ่านไปก็ยิ้มไปรูปแบบและสำนวนการเขียนของเพื่อนๆแต่ละคนที่เขียนแสดงความรู้สึกประทับใจและความอาลัยอาวรณ์ไว้เป็นที่ระลึกเมื่อคราวจากกันเช่นสาหร่ายเขียนบรรยายความรู้สึกดีๆที่เธอมีต่อมะปรางแล้วก็วาดรูปน่ารักๆไว้สองรูปคือรูปผลมะปรางสุกเหลืองแก้มใสมีตามีปากและจมูกจิ้มลิ้นน่ารักแทนตัวมะปรางแล้วก็วาดรูปต้นสาหร่ายหางกระรอกอีกรูปหนึ่งแทนตัวเธอแม่เขียนพรรณนาความรู้สึกและความทรงจำด้วยการคัดลายมือตัวใหญ่และอ้วนกลมเหมือนตัวของเขา แต่ตอนท้ายเมฆเขียนถึงตัวเองว่าโตขึ้นอยากเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจทำฟาร์มเพาะพันธุ์แมวไทยไว้ขายแล้วก็วาวการ์ตูนโดราเอมอนไว้ด้วยมิ่งขวัญเขียนความรู้สึกของตัวเองไว้สองบรรทัดต่อจากลอนสุภาษิตสอนใจที่ชื่อว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นคนของท่านพุทธทาสภิกขุที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติของคนเรา เธอบอกว่าเธอจดมาเมื่อคราวไปเที่ยวสวนโมกหรือวัดสวนโมกขพลารามที่อ.ชัยยาจ.สุราษฎร์ธานีกับแม่ชาลีอ่านบันทึกของเพื่อนๆจนถึงหน้าว่างท้ายๆที่ยังไม่มีใครเขียนมะปรางบอกว่าเธออยากอ่านขอข้อความที่เขาเขียนและขอให้เขาเขียนให้เธอเป็นพิเศษด้วยชาลีนึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรดีแต่ตอนนี้เขาอดนึกถึงผมแกละไม่ได้เขาอยากให้ผมแกละเขียนสุมดมิตรภาพให้มะปรางและเพื่อนคนอื่นๆด้วยอย่างน้อยๆพวกเขาจะได้ระลึกถึงเด็กชายจากอดีตที่ขี่ม้าก้านกล้วยท่องทะยานอยู่ในโลกแห่งวรรณคดีและชักนำให้เขาและมะปรางเข้าสู่โลกอันแสนรื่นรมนั้นและทำให้พวกเขารักและเห็นคุณค่าของวรรณคดีไทยเห็นความไพเราะความงามของบทร้อยกรองเห็นชีวิตและเรื่องราวของผู้คนมากมายในบทวรรณคดีที่ได้อ่านจนทำให้เขามาชักชวนมะปรางกับเพื่อนๆตั้งชมรมคนรักวรรณคดีขึ้นมายิ่งคิดชีก็ยิ่งรู้สึกตื้นต้นจนขอบตาร้อนเผาด้วยความปีติที่ความใฝ่ฝันในการตั้งชมรมคนรักวรรณคดีของเขากับมะปรางเป็นจริงขึ้นมาและอยากให้น้องๆสืบทอดให้ชมรมนี้คงอยู่ประจำโรงเรียนตลอดไปแล้วชาลีก็หยิบปากกาขึ้นมาเขียนลงในสมุดมิตรภาพของมะปรางแล้วก็ใช้ดินสอวาดรูปเด็กชายผมแกละและตัวเขาเองกำลังควบม้าก้านกล้วยทะยานไปในท้องทุ่งแล้วมีเด็กหญิงผมเปียใส่เสื้อคอกระเช้าขี่ตามมาติดๆแล้วเขียนตัวหนังสือกำกับไว้ว่าผมแกละชาดีและมะปรางสามสหายท่องโลกวรรณคดีตนเขียนเขาหวังว่ามะปรางคงจะตื่นเต้นดีใจกับข้อเขียนของเขาด้วยก็เดินไปเก็บดอกทองกวาวมาสอดท่านหน้าสมุดที่